ตีไข่ก่อน
สรุปไข่ทอด
ตีได้
เดี๋ยวเพื่อนลองเปิดเลย ข้างล่าง
พอสองใบก็พอแล้วกับข้าวเยอะแยะแล้วจะใส่อะไรอีกเนี่ยรสดีไม่ต้องใส่จาน
อุ้ย
อุ้ยเปลือกลงใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไข่เละ อุ้ยเปิดลงอ่ะ ได้เปิดลง
อุ้ยไม่ได้
นั่น
อะไรได้ทำไมหม้อข้าวมันยังนั่นได้เลยอ่ะ
ในตู้คอมเมนต์ไว้นะ
หม้อข้าวไฟยังเด้งเลย
ฮะเปิด อ้าวโอ้โห
ไงล่ะ
ปลั๊กหลวม
เอากี่
เอาสามเลยเพราะว่ามันแน่น
โอ้ยเดี๋ยวเค็มได้ห้าโอ้โหเขายอดน้ำปลาขนาด
อ๋อ
ไม่จะรสดีเค็มนะ
พอแล้วตี
แม่ น้ำปลาพอแล้วใส่รสดีก็ไปอีก
ไข่ใจเหอะเดี๋ยวเค็ม
แล้วก็ไม่ใส่น้ำปลาก็ใส่รสดี
พอแล้ว
คือข้าวเจียวข้าวฟูมาก
ได้แล้วได้มั่นใจ
เดี๋ยวเขาจะอย่างนี้
อันนี้รายการอะไรวะ
คนตีไข่
ครัวอินดี้ผมเป็นครัวอินดี้ น่าตีไข่
ตะหลิวเกียร์ไม่ยังมันทอดไข่อะไร
ไป
มันใส่ยังมันใส่ได้แล้วกับ
กลัวเค็มอ่ะ
กระทะไหม้แหละวะ
แล้วทิมเนี่ยเอามือ
ไหนน้ำมันไหน
อะไรตีทีละลูกเหรอพี่ต้อม
หัวเค็มก็ใต้ไปอีก
ใส่แล้ว
พอแล้วไม่ต้องใส่แล้ว
น้ำมันอยู่ไหน
ใส่ไข่ลูกหนึ่ง
อ๋อน้ำมันอยู่ไหนลูก
ฮะ
น้ำมัน
เปิดตู้นี่ก็ได้นะ
อยู่นี่ครับแม่
กระทะร้อน
ใส่น้ำมันเลย
น้ำมันใส่
น้ำมันทั่วเหลือพิมพ์เป็นทาง ไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยทอด
ใส่อีกน้ำมันอะเยอะ
แม่ไม่ได้
โอ้พี่ต้อม
พูดด้วยสิการที่เราจะทำให้ไข่ฟูกับไข่ไม่ฟู
โอ้ ลาก
ให้น้ำให้ควันขึ้นมานะ ไฟเท
ควันขึ้นนี่ไหมเหรอ
ไม่ ตะหลิวก็ไม่เกียม
ไม่ต้องหมดทำอย่างนี้แม่เราร่อนกระทะแล้วก็กลับ
เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนจัดแล้วก็เทไข่ชุบ สักพักก่อน สาธิต
ได้ไข่ฟูต้องใส่นมสดหน่อยนึง
น้ำมะนาวก็ได้
มะนาวก็ได้
มะนาวบีบใส่หน่อยนึง
มะนาวเลย แล้วน้ำตัว ตู้เย็น
รู้ไข่ทั้งสี่ใบ
สี่ใบอ่ะ บีบมะนาวใส่หน่อย ซื้อพริกหนูก็ทำอะไร
หนูกินค่ะ
เอ๊ะอะไรวะเชฟกระทะเหล็ก
เดี๋ยวสักพัก
ไม่มีด
เชฟกระทะ
แล้วเราสุก
แล้วตอนนี้เรา
เปิ้ลเอาสุกเอาลูกไปไข่ไปให้ใช่ไหม ช่วงนี้หน้าหนาวไข่จะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ ไข่จะหด
ไข่เจ้าหด
พี่ต้อม อยู่ต้อมไม่ได้แล้วแหละ
เออไฟแรงๆก็ฟูแล้ว
ดูท่าเจียวดิ
แม่เหมือนห่วงไข่ไหมอ่ะแม่
ใช่กลัวไข่ไหม
ไม่ ทอดกินมาตั้งแต่เด็กแล้ว น้ำมันยังไม่ร้อน
ฟันขึ้นขนาดนั้นอะพี่ต้อม
ไหนควันขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว
เออควันขึ้นแล้วอะ
ใส่ได้
ตา
ใส่ได้
แล้ว
ไม่ดี
แล้ว
ตาไม่ดีไง
เอา
เดี๋ยว
ไม่
เอาตะหลิว
บ้าตา
ต้องหลีกแล้วลงใส่ไปเลย
น้ำมันไป
รู้แล้วอยากกินแค่บ้านก่อน
เดี๋ยวมันไม่ฟูอ่ะแม่
ใส่ไปเลยพี่ต้อมโอ้โหไหม้แล้ว
เบาหน่อยจะได้กรอบ รับรองได้กินไข่ไหม
พี่หมาไปไหนแม่ไปไม่เจอหมาเลย
ท่านกำลังเข้าสู่
เปิ้ล
จำลงไป
เปิ้ล ดูท่าเจียวไข่กันดิ
ถ้ากลับไข่
ครัวอินดี้
ตูติกระทะแล้วอะ
อะไรติดกระทะ
ตูด
ไข่
ตูดพี่หรือตูดใคร
ไข่
ตูดไข่เหรอ นี่เหลืองสีเหลืองน่ากินไหม
น่ากินมาก
กูเค็มอย่างเดียวแหละไม่ค่อย ใส่น้ำปลาเยอะไม่เค็มแล้วแหละ
หมดสี่ใบเลยป่ะคะ
หมดเลยทีแรกสามแต่ว่ากลัวมันเค็มยังผมเติมเพิ่มไป เห็นไหมโชคดีได้กินไข่นิรันดร์ ไข่นิรันดร์ทอดไข่
นี่ไง
ทุบพริกใส่ก็อร่อยนะ ทุบไหมทุบไหมเดี๋ยวทุบ
โอ้ยมันไม่ทันแล้ว หอมก็ไม่ใส่อ่ะ
ไหนซื้อหอมไม่ได้เหรอ
ไม่มีไม่มีเหรอ
ไม่มีพี่ไม่ได้ซื้อซื้อแต่พริก
ไม่ที่บ้าน
ไม่เราชอบกิน original มัน
มะเขือเทศอ่ะ
ไม่ชอบกินแล้วมันพวกเหมือนพวกไข่เขาเรียกไข่ไข่เสวย
ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ทรงเครื่อง
ไข่เสวย
จริงๆไม่คนไม่ชอบกินไข่หนาอย่างนี้นะเนี่ยหนาเนี่ย
อ่า
จะเอาไหมอ่ะ
เจาะให้มันให้ข้างในมันกรอบไง
นี่สูตรใหม่เหรอ
ไม่รู้คิดเอาเอง
<laughs> ถูกก็นึกว่าสูตรใหม่
ไม่คิดเอาเอง ชอบกินไข่ที่มันแบบกรอบๆไง
ใหม่แล้วล่ะใหม่แล้วล่ะค่ะ
เออไม่แล้วพอเหอะ
กลับอีกทีหนึ่ง
กลับทำไมอ่ะ
ใส่ชามไหม
กลับจริงเหรอ
จริง
กลับเลยเหรอ
กลับเลย
กลับในนี้หรือกลับใส่ชาม
กลับยังไงก็ได้แล้วก็ใส่ชาม
อ้าวก็ไหนบอกว่าเจียวมา ไปเถอะ
ไม่ก็ไม่กลับแล้วไง ก็เหอะเดี๋ยวมา พอละ ได้กินละ
เขาบอกว่าแม่ใช้น้ำมันงาพี่ตั้มใส่น้ำมันหมดขวดเลยอ่ะ
จริงเหรอ ก็ไม่เค็มเหรอใส่เยอะๆ น้ำมันงาเหรอเนี่ย นี่ อุ้ยหอม หอมไหมครับ คือพริกไทยนี่ไรครับ มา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  โอ้ยน้ำพริกน้ำพริก
จะเสร็จพี่ออใช่ไหม
น้ำพริก
โอ้ยพ่อเขารอดเป็นคนธรรมดาแม่เออพ่อเป็นคนธรรมดาทิตยาธร
เฮ้ยขอชิมก่อนอยากรู้มันเค็มไหม
แล้วทิตยาธรนะพ่อเขาเป็นคนธรรมดา เป็นอะไรอะตามเสด็จของ
โอ้มากก็เค็มเลย ไม่เค็มไม่เค็มอร่อยพอดีเป๊ะ แม่ซื้อห่อหมกมาเหรอ
น้ำขนมจีน พ่อ
เอาใหญ่เต็มจาน
ไม่